ตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายเองไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
ปวดตั้งแต่ช่วงสะโพก
เนี่ย ช่วงเนี่ยสะโพกลงไปเนี่ย ขัดแต่ว่าขัดยืนขึ้นมันจะต่ำขึ้นมาฮอดเอวขัดเขายืนน่ะ
ข้างเดียวใช่ไหมครับพ่อ
ข้างเดียว
เป็นข้างเดียว
เป็นข้างเดียว
แต่ทำให้เราแบบใจเสียเลย
ตายซะดีกว่า
ก่อนที่จะมาเจอดีบูน
ทั่วไปหมดเลยหมอเป่า หมอนวด ครับไปฉีดยา
ครับผม
ไปมาทั่วหมดจนกระทั่งไปในตัวเมืองไปให้หมอตรวจ โรงพยาบาลเอกชน
ครับผม
หมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋ออันนี้ก็คือคุณหมอเอ็กซเรย์อะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับมันเลื่อนมาทับ ไปสันหลังประมาณสักเนี่ยนิ้วโป้งหนึ่ง
โอ้
มันเลื่อน
มาเยอะเลย
ครับมันเลื่อนไป สันหลัง
ครับ
จะ60แล้วเราต้อง70 กว่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่ว่ามันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่า
ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
นะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งตั้งไว้วันนั้นน่ะแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย บอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อยู่2 เดือนที่ยังไม่ได้ทานคิด หาวินแชร์มาขี่ไปบิณฑบาตนะ
แต่ว่าธรรมดานะ
เพราะขาข้างนี้มันเหยียดยากแล้วคู่เข้าก็ยากเหยียดออกก็ยาก
ล้มแผลล้มแผลลุกก็ไม่ได้โอ้โหจับเลยขาอ่อนลุกเข่าอ่อนอ่อนได้หมดทั้งตัว ล้มแผลล้มแบบข้าวก็ตักกินไม่ได้ต้องป้อน แล้วจะมามีวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันนั่งพูดนั่งอะไรได้หมดซักเสื้อซักผ้าได้หมดแล้ว
ซื้อกินรวดยา มันบ่แพงดอกซ้ำนี่ ร่างกายของเฮานี่เอาไว้ดีกว่ามันเอาพอกินแล้วเห็นผล
ครับ
ยาดีบุญนี่
ครับผม ไม่แพงไปเลยใช่ไหมพ่อ
บ่แพง
ถ้าเราหายเนี่ย
ถ้าเราหายนี่บ่แพง
ครับผม
ซื้อกินรวด
การที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยปริยาย แผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ บ่หักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงิน เอาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่น
ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละ คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
<laughs>
3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องแล้ว
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริงอาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลยทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6 ปีแล้วไง
จ้าค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขาแล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะแล้วก็ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะแล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไปกล่องแรกมันมี5 ซองก็ฉันไป3 ซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมด5 ซองแล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลงจากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยกลับเดินได้5 เมตรและเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบายกินหมด9 กล่อง
อ๋อหลวงตาฉันไปทั้งหมด9 กล่องก็เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่พลานก็พักผ่อนแล้วต้องพักครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียวยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
ค่ะ
รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆจะหายแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะผ่า2 เที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ ครับ เดี๋ยวมีอะไรจะถามอีก
ค่ะ ก็คือหลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้มดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะ เพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิม น้องชายก็เหมือนกัน 2 ครั้ง ถ้าคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียว ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน 3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
ค่ะ
ผมไม่กินอย่างอื่นแล้ว อย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล 3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะ หลวงตาเคยไปรักษาแบบไหนมาบ้างที่มันไม่เห็นผลเลย
คือก็กินยานี่แหละ กินยาของบริษัทลำปางมั่งขอนแก่นมั่งยาเม็ด
ค่ะ
ยาเม็ดลูกกรมั่งสารพัดอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
แพงเหมือนกันก็ตกเม็ดละ10 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
มันเห็นนะแต่โรคกระเพาะมันตามมา
อ๋อค่ะ
มันไปไม่ได้
แล้วหลวงตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัด
ไม่มีโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลย เพราะว่าไม่กัดกระเพาะดีสำหรับที่คนไม่เป็นโรคเป็นโรคกระเพาะ แต่ถ้าว่าคนไม่เป็นโรคกระเพาะก็ไปอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่เขา
ค่ะ
นะ
อันนี้ไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้ว ไปกลับ
ตอนนี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้แล้วโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ
แต่ว่ามันก็สำหรับลงทุนก้อนเดียวอ่ะไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้วเพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละก็คิดว่าจะกินต่อไปจนกว่ามันจะหายนั่นแหละ
ค่ะ ตอนนี้ถือว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่อาการดีขึ้นขนาดนี้
ก็ประมาณ 50% แล้วโยม
ค่ะ
ดีขึ้นมาก
ค่ะ ให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้าง ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ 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 จะเป็นได้ยังไง คนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลย ให้ความจริงได้ เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้ะ
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอก พระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ เห็นผลลัพธ์จริงๆ นะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ
เห็นผลลัพธ์จริงๆ
อยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะ แต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ธรรมดาเดินกิโลนึงพักสามสี่เที่ยวเลย
แต่ก่อนที่จะได้ทานอ่ะ หลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องพักสองเที่ยวอ่ะ พักเที่ยวหนึ่งอ่ะ ครึ่งกลางอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลย ตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
ค่ะ
มันดึงอ่ะ เส้นมันดึงอ่ะ
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมเจ้าคะ
ก็เหมือนถ้ามันหายไปเลยก็จะได้ชีวิตใหม่อะนะ
ค่ะ
แต่ก็นี่ก็มา 50% แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ากินไปอีกสักพักหนึ่งสัก นั่นก็คิดว่าคงจะหายนะ
ค่ะ
คิดว่าหายขาดแน่ๆ เลย
ค่ะ
ขอให้ดีบูนก็คงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ ทางผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
แล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆ แล้วเป็นกันเยอะจริงๆ โยม
ใช่เจ้าค่ะ โรคเนี้ยเป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะ น้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ทรมานมากๆ เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ทรมานมาก โอ้ ลุกโอยนั่งโอยนี่
ค่ะ
เอายืนลุกไม่ได้เนี่ย เอามือยันนี่ด้านแล้วด้านอีก
อ๋อ เนี่ย นี่แหละคะ เกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอา
ลุกแล้วเอากำปั้นดันไว้อะ
จนมือด้านนะคะ
เนี่ยด้าน ด้านจนเอามะนาวถูจนเหลือบางเนี่ยเมื่อก่อนหนาตึ๊บเลย
ค่ะ ค่ะ